ชำแหละหลังเกมทีมชาติไทย u สิบเจ็ด ครับพี่เต้ยฮะคำถามแรกเลยนะครับพี่เต้ยฮะนี่คือชุดที่เตรียมตัวดีที่สุดชุดหนึ่งของทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชน
ครับ ก็คือต้องตอบได้ตรงๆว่าอ่าเรียกว่าทรัพยากรพร้อมแล้วกัน
พี่เต้ยคิดว่าภาพรวมมันยังมีอะไรอีกไหมในเกมแรก
โอ้ต้องปรับเยอะแน่นอน
คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและลงสนามมาคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือซิลวาแม็กเซสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กสิบห้า
อืม อืม
โอ้โหช่วยเด็กสิบเจ็ด
มีของนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับเราคงจะต้องมาชำแหละหลังเกมทีมชาติไทย u สิบเจ็ด ครับพี่เต้ยฮะคือมันเป็นชุดแห่งความหวังว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยเนี่ยที่เห็นน้องๆชุดนี้มาน่าจะมีความหวังและได้ลุ้นในการที่จะไปฟุตบอลโลกเพราะมันเอาถึงแปดทีม
ครับ ก็เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าแตงโมเขาเรียกว่าเป็นโอกาสครั้งแรกที่มีแปดทีมได้ไปบอลโลกแล้วกัน
อ่าเพราะว่าเริ่มต้นชุดนี้ฮะ
อืมและอันดับสองก็คือว่าเรามีเวลาในการเตรียมทีมอ่ามาเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยคิดว่าเอ้ยมีโอกาสไปได้อ่า
ครับ อืมคือถ้าพูดถึงเนี่ยโอกาสสำหรับแปดทีมแล้วกันขอดูภาพรวมก่อนก่อนที่จะเข้มข้น
ครับ ครับ
คือถ้าเข้มเลยเนี่ยหลังๆขมนะ
อ่า
เออต้องถามก่อนว่าภาพรวมของไอ้คำว่าแปดทีมเนี่ยสำหรับโค้ชและและสำหรับทีมชาติแต่ละทีมแล้วมันเยอะไหม
เยอะแน่นอนแต่ก็อย่าลืมนะว่าทุกชาติก็มีหวังขึ้นมา
ถือว่าเยอะนะ
ไม่ใช่ทีมชาติไทยอย่างเดียว
อืม
อินโดนีเซียก็มีหวัง เวียดนามก็มีหวัง ทุกชาติที่ไม่เคยไปหรือไปไม่ค่อยบ่อยก็มีหวัง
อืม
เฮ้ย มันอาจจะถึงเวลาของเราได้ไปบ่อยขึ้นพวกนี้อ่า
เออ แต่ทั้งสองชาตินั้นเนี่ยอย่างตอนนี้มันมีอยู่สามชาติอาเซียนถูกไหมไทยอินโดเวียดนาม
อืม อืม ครับ
ถูกไหมฮะไทยเนี่ยเราเจอก่อนแล้ว
อ่า
นะครับโดนแข่งไปแล้ว
เราแข่งไปแล้วอ่า อืม
อินโดเจอเบาหน่อย
อืม
เจอเกาหลีใต้
ก็อินโดเนี่ย อินโดเขาเรียกว่ามีกลิ่นของเกาหลีใต้เคยไปเขาอาจจะเขาอาจจะเข้าใจในการต่อกรกับทีมเกาหลีใต้แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนจะชนะได้ไหมหรือเสมอหรือแพ้เราก็ต้องมาดูกันอืม
<laughs> อ่าอันนี้เราต้องเทียบชาติอาเซียนให้เห็นภาพนะคิดว่าอินโดกับไทยไทยเจออุซเบย์กับอินโดเจอเกาหลีต่างกันไหมแข็งต่างกันไหม
ใช่ครับ ไม่ต่างหรอกเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาเรียกว่ามีมาตรฐานบอลที่สูงกว่าเรา
อ่า
ทั้งคู่แต่ว่าวิธีการเล่นนี่แหละน่าสนใจเราต้องมาดูว่าอินโดเล่นกับเกาหลีจะเล่นแบบไหนอ่ะ
เออ
เพราะเราก็เคยเจอเกาหลีเมื่อคราวที่แล้วไปจำได้ไหม
นะครับ เหมือนจะสู้ได้
อ่าเหมือนจะสู้ได้ตอนแรกเสมอแล้วตอนหลังโดนยิงซวกกระซวกทันทีเขาเรียกว่าระยะยืนระยะได้ไม่อยู่อ่า
เออ เออนี่ไง อ่าแต่เวียดนามเนี่ยเวียดนามอาจจะเจอคู่แข่งที่สูสีกว่า
อืม
ออสเตรเลีย
คือเอาจริงนะผมมองว่าออสเตรเลียเนี่ย
ก็ดีกว่าปะ
มาเล่นกับด้านอาเซียนเราเนี่ย
อืม
เล่นกับเราเนี่ยและระดับเยาวชนเนี่ยออสเตรเลียค่อนข้างจะชนะเราได้ยาก
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเจอเวียดนามสถิติกับเวียดนามหรือรูปแบบการเล่นกับเวียดนามเป็นยังไงเพราะว่าสไตล์ฟุตบอลเวียดนามกับเราต่างกัน
อ่า
อืม
อ่านะครับอ่ะตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีชาติไหน
ครับ
ในอาเซียนที่ได้ไปฟุตบอลโลกอันนี้สำคัญ
อันนี้น่าสนใจนะอืม
เออนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับอยู่กับเรามายาวๆแล้วก็ส่งเสริมฟุตบอลไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างตอนนี้เขามีส่งเด็กไทยไปอังกฤษ
ครับ ครับ โอ้โห
ไปปะ
อยากไปด้วยเลยเนี่ย
เป็นโค้ชเขาอาจจะแบบต้องการโค้ชเต้ยได้ไหม
ยินดีเลย อ่ายินดีเลย
ช้างส่งแชมป์ไปอังกฤษปีสองเออปีสาม
โอ้โห ปีสามแล้วเหรอ
ปีสามแล้ว
ผมพลาดมาสองเที่ยวเที่ยวที่สามต้องได้ไปแล้วแหละ
<laughs> ปุ๋ยหวานเจี๊ยบ นะครับเอาเป็นโค้ชนี่
<laughs> อ้าวพร้อมอยู่แล้วอ่าแน่นอน
pro license มี pro license นะ
แน่นอนครับ
ไปได้ไปได้นะครับอ่ะมาคุยกันถึงทีมชาติไทยคราวนี้เรามาลงลึกรายละเอียดหน่อย
<laughs> ครับ
เพราะว่าแฟนๆก็สงสัยแล้วกันนะอ่ะคำถามแรกเลยนะครับพี่เต้ยฮะ
อืม
นี่คือชุดที่เตรียมตัวดีที่สุดชุดหนึ่งของทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชน
ก็คือต้องตอบได้ตรงๆว่าอ่าเรียกว่าทรัพยากรพร้อมแล้วกันมีเวลาพร้อมมีเขาเรียกว่ามีเวลาให้พัฒนาทีมปรับปรุงทีมในก่อนจะถึงทัวร์นาเมนต์หลัก
อืม อืม อืม
ผมถือว่าในรอบหลายๆปีแล้วกันทีมนี้มีความพร้อมในการเก็บตัวอ่า
อืมนั่นน่ะสิแล้วคราวนี้มันพร้อมมากๆขนาดว่าแฟนบอลยอมรับแล้วกัน
อืม
ไม่ต้องเอาโค้ชละแฟนบอลเขาบอกว่าเฮ้ยเตรียมตัวดีก็เลยมีลุ้นไง
อืมอืม
แต่ว่าผลของนัดแรกเนี่ยมันออกมาสวนทางอ่ะมันเพราะอะไร
อืม อืม ก็ต้องมองนะครับว่าบางครั้งเนี่ยการแข่งขันนัดแรกในระดับเมเจอร์ใหญ่แล้วกันในระดับทวีปเนี่ยมันมีความกดดันความตื่นเต้น
อืม อืม
โดยเฉพาะทีมของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ลงทีมกับทีมระดับ ทวีปบ่อยๆ
อืม
เพิ่งมาลงทีมก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์นี้เพราะนั้นอาจจะเป็นการตื่นเต้นมากเกินไปในช่วงแรกทำให้กว่าจะปรับตัวได้เนี่ยมันช้าเกินไปอืม
ครับคือสมาธิที่ผมเห็นนะเออในช่วงแรกเนี่ยโอเคแหละเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันดูเกร็ง
อืม อืม
มันดูแบบทำบางอย่างที่ควรจะทำไม่ได้ทำ
ภาษาโค้ชเขาเรียกว่าห้านาทีแรกสิบนาทีแรกไม่มีสมาธิเลยเขาเรียกว่าควบคุมเกมรับได้ไม่ดีพออ่ามันทำให้เขาโจมตีเราเร็ว
อืม ครับ คือมันโฟกัสไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ มันอาจจะเขาเรียกว่า โฟกัสหรือมุ่งหน้าไปที่เกมรุกมากกว่าเกมรับอ่าที่เท่าที่ผมเห็นนะผมมองแล้วอ่าผมเห็นว่ามันมันอย่างลูกแรกที่เราโดนเงี้ยมันเห็นช่องค่อนข้างเยอะไง
อืม เพราะมันลนใช่ไหมมันเกี่ยวอะ โอ้โหมันมันไม่มีเลยมันหายไปเลย
ซึ่งมิดฟิลด์มันหายไป มิดฟิลด์มันหายไปแล้วแผงแผงหลังมันมันเปิดช่องทางขวาเยอะ
คือพอสมาธิไม่เขาเรียกว่าอะไรพอมันตื่นเต้นพอมันลนสมาธิมันก็หายไปด้วย
อ่า อืมอืม
คือแนวคิดไอเดียทุกอย่างมันแตกหมดเลย
และอย่าลืมนะครับว่าแตงโมเขาเป็นรุ่น ยู สิบเจ็ด เพราะนั้นน่ะเด็กก็คือเด็กบางครั้งน่ะ
อืม อืม
การจดจำในวิธีการเล่นไม่เหมือนเด็ก ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปีทีมชาติชุดใหญ่เพราะนั้นมันจะมีอะไรบางอย่างขาดหายไปอืม
อืมซึ่งเราเห็นแบบเต็มเต็มสิบห้านาทีแรกคือเราเห็นว่ามันหายไปเยอะ
ค่อนข้างเสียเปรียบเขาเลยแหละสิบห้านาทีแรก
แต่มันเยอะจนเราตกใจว่าเฮ้ยมันทำไมควบคุมไม่ได้ดินี่แหละใช่ไหม
มันก็เขาเรียกว่ามันเป็นประสบการณ์แล้วกันในครั้งแรกที่เจอแล้วก็ควบคุมไม่อยู่อืม
เออเนี่ยแหละครับพอพูดแบบนี้เนี่ยมันก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้นะในรูปเกมนะครับกลายเป็นว่าทีมชาติไทยเล่นบอลโยนอันนี้เพราะอะไร
ครับ อันเนี้ยให้ผู้ภาษาโค้ชเลยนะ
เออ
ผมก็ยังไม่เข้าใจหรือเป็นวิธีการที่เขาซ้อมมาหรือเปล่าอาจจะวิเคราะห์คู่แข่งว่าทางแบ็คขวาเขาเนี่ยอาจจะขึ้นเยอะทางขวาขึ้นเยอะแล้วมันมีพื้นที่ให้สามารถสวนกลับทางนั้นได้ถ้าเล่นบอลเร็วบอลเร็วก็คือบอล
อืม อ่า อืม อืม
direct การโยนทะลุเลยหรือบอลแนวลึกให้เร็วที่สุดเพื่อไปตรงนี้เพื่อให้ริมเส้นทำการโจมตีซึ่งก็มี
อืม
สองสาม ครั้งนะแต่เรายิงไม่ได้เองตั้งแต่ลูกแรกเปิดมาจำได้ไหมยิงไม่ได้แล้วก็โดนเขายิงเลยอ่า
เออ เออแต่พอแต่พอมันไม่ตอบโจทย์คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะก็ต้องมาเอ๊ะกับมาเซอร์แทนนะครับมาเซอร์ก็ต้องตอบสื่อให้ได้หรือว่าตอบแฟนบอลให้ได้ว่าพอวางแผนสมมติถ้าตั้งใจเล่นแบบนั้นแล้วมันไม่
อืมอืม อืม อืม อืม
work อ่ะอันนั้นก็ต้องรับไป
เขาเรียกว่ารักมากอ่ะแฟนๆรักมากก็เจ็บมากก็เลยต้องถามอ่าอืม
<laughs> เออนะฮะอันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่โค้ชแล้วกันนะครับแต่ว่าแฟนบอลเขาก็ถามบอกว่าเฮ้ยดูในอาเซียนตอนเจอออสเตรเลียเจอทีมอื่นไทยไม่ได้เล่นอย่างนี้ไทยต่อบอลไทยทำชิ่งไทยแทงทะลุช่อง
ครับ อืม อืม อ่าผมจำได้ผมดูตลอดอ่า
เอออ้าวแล้วคราวนี้มันเหมือนคนละทีมอะ
เขาอาจจะปรับรูปแบบการเล่นไงหรือคิดว่ารูปแบบเนี้ยมันสามารถนำไปสู่สิ่งที่คาดหวังได้เป้าหมายในการเข้ารอบแปดทีมว่าไปบอลโลกได้เขาอาจจะวิเคราะห์มา
ซึ่งพอ พอจบนัดแรกมาอันนี้มันไม่ใช่ถูกไหม
อืม อาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้ใจเย็นๆอ่า
เออ มันมีสามนัด
ใช่อีกสองนัดมันต้องชนะหมด
อาร์เจนตินายังแพ้นัดแรกเลย
ถ้าจะไป ก็เรื่องจริง
ยังแชมป์บอลโลก
ถ้าถ้าถ้าเราปรับตัวทันไงเออ
เออโอ้โห
เออ
แฟนคอมเมนต์แม่งรันเชื่อดิพอพูดอย่างเงี้ย
อ่ะมันก็เรื่องจริงคุณคุณใจเย็นก่อนให้มันจบนัดที่สองก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเออแต่ตอนเนี้ยอ่ะวันนัดแรก
จบนัดที่สองมีสองอย่างนะ
เออไม่ไปต่อกลับบ้านสองอย่างอ่ามีสองอย่างไง
กลับบ้านเลย เออ
ถ้าเสมอนี่กันมันลูกผีลูกคนไงเออ
กลับบ้านเหมือนกันผมบอกเลย
เออมันมันมันเพราะว่า
โดนเยอะ
ซาอุเขาชนะจีนมาแล้วอ่าเพราะนั้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้นั้นนั้นเนี่ย
เออ <laughs>
<laughs> อ่ะอันนี้คือแค่คร่าวๆนะต้องบอกว่าเข้มข้นคือสิ่งที่เราบอกเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเราไม่ได้จะว่าน้อง
ครับ ไม่เคยครับอืม
เพราะว่าเราต้องแนะนำแล้วก็ต้องพูดความจริงเพราะว่าถ้าไม่พูดความจริงแล้วเหมือนหลอกเหมือนหลอกเหมือนหลอกทุกคนน่ะ
อืม ครับ อืม ครับเข้าใจครับ
นะฮะคือความจริงก็คือมันก็เป็นแบบนี้แหละส่วนไอ้คนที่มีหน้าที่พัฒนาก็ก็ต้องเป็นทีมงานแต่ละชุดไป
ก็ช่วยกันไปอืม
ของพี่เต้ยนี่ก็ชุด ยู ยี่สิบสามแต่ว่าเป็นผู้ช่วย
ครับผม ครับเป็นผู้ช่วยครับ
นะฮะ ก็รอถ้านิชิกายะเมื่อไหร่ก็
ผมก็ไปด้วยผมไม่เป็นหรอกครับเฮดครับผมก็ไปกับเขาฮะ
ไปทางระบบกูว่านะเออวันนั้นยังไม่มาถึงอย่าเพิ่งมาแฟนๆอย่าเพิ่งมา
<laughs> ครับ ครับ ครับ
รถทัวร์อย่าเพิ่งจอดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถล่มครับ
เออแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะฮะว่าเออตอนนี้อีกหนึ่งอย่างที่เห็นก็คือพอเกมลุกมันไม่ไม่สามารถทำได้แล้วข้างหน้าไม่ได้บอลเลยไม่เจอเลยนะ
<laughs> อืม อืม ก็มันต้องเปลี่ยนวิธีการสำหรับผมนะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้บอลจริงๆก็ต้องดูว่าตรงไหนเราสามารถชดเชยได้บ้าง
อืมอืม อืม
หรือจะปรับวิธีการยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้หรอกเพราะเขาซ้อมกันมานานนะโม
อืม อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่โค้ชกับนักเตะเขาเข้าใจกันทีมงานเข้าใจกันเขาจะปรับแล้วแต่มันอาจจะยังไม่สำลิดผลอ่า
อืม อืมอืมนะครับเนี่ยอ่ะอันนี้ก็คือภาพรวมแล้วกันนะที่เราเอ่อชี้ชัดแล้วก็เราเห็นกันว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
พี่เต้ยคิดว่าภาพรวมมันยังมีอะไรอีกไหมในเกมแรก
โอ้ต้องปรับเยอะแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเราค่อนข้างไม่ได้แต้มเลยแม้แต่แต้มเดียวแล้วก็รูปเกมเราค่อนข้างเสียหายเยอะ
อืม อืม
และยิ่งในครึ่งหลังเนี่ยโดนใบแดงด้วย
อืม
มันทำให้หนึ่งกองหลังหายไปแล้วหนึ่งคน
อืม
มันต้องมีคนใหม่มาทดแทนสอนจะเล่นยังไง จะเล่นแบบไหน เพราะอย่าลืมนะต้องสามแต้มเท่านั้น พอสามแต้มเนี่ยคุณต้องเล่นเกมรุก แต่เล่นเกมรุกยังไงให้ไม่เสียรูปแบบในเกมรับ ตรงนี้สำคัญที่สุด
อืม
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาลงรายละเอียดรายบุคคลกันดีกว่านะฮะคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดและลงสนามมาคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือซิลวาแม็กเซสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็กสิบห้า
ครับ อืม อืม
โอ้โหช่วยเด็กสิบเจ็ด
มีของนะ มีความสามารถเฉพาะตัวนะแตงโมสังเกตว่าความสามารถเฉพาะตัวเขาเนี่ยเขากล้าเลี้ยงกล้าจี้กล้าหลอกตรงนี้มันดีเพราะว่าในต่างประเทศในยุโรปแล้วกันที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเน้นก่อนว่าความสามารถเฉพาะตัวต้องมาก่อนในวัยเด็ก
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ย
อืม
บางทีเราอาจต้องปรับตรงนี้ แต่ผมมองว่าเรื่องของการสื่อสารกัน น้องอาจจะมีการสื่อสารกับบ้านเราเด็ก
อืม
ๆ บ้านเราอาจจะไม่เข้าใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำให้จังหวะมันหายไปอ่าอืม
อืมเห็นได้ชัดเห็นได้ชัด แต่จะบอกว่าหนึ่งอย่างเลยพี่เต้ยก็คือเอ่อสิ่งที่เขากล้าเล่นแล้วกันอันนี้ไม่ได้พูดถึงความสามารถอะไรเลยนะ
อืม ครับ
เฮ้ยเด็กยุโรปมันกล้าเล่นในแบบที่ว่ามันไม่เห็นมีความคำว่าตื่นเลยอะมันไม่รู้จักเหรอคำเนี้ย
คือ สภาพแวดล้อมเขาชิน เพราะอย่าลืมนะ คุณก็เล่นต่างประเทศมา
เอาผมก็ไม่ตื่น
เออผมก็เจอมาเพราะอะไร ฝรั่งมันมาดูติดสนามในบอลเด็กมันดูได้เวลาอุ่นเครื่องอะไรเขาตะโกนอัดเขาอะไรกัน
เออ เออ
มันไม่มีความตื่นเพราะคนมาดูเยอะตลอดมันเจอแรงกดดันผู้ปกครองบ้างหรือคนเชียร์บ้าง
อืม
มันมีมาโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะในอังกฤษเลยแหละ มันเชียร์กันหนักเลยบอลเด็กเนี่ยเราก็รู้อยู่เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเขาไงเขาเลยเล่นได้อืม
อืม อื มอืมอาจจะเรื่องเรื่องของประสบการณ์ในการเจอแบบนี้
เป็นไปได้ครับอืม
เวทีใหญ่ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ขอพูดไปก่อนเลยแล้วกันแต่ว่าฟอร์มเขาก็ดีนะลูกยิงสวยนะ
เป็นไปได้ครับ คือลูกยิงสวย ความกล้าเล่นสวยกล้าจี้กล้าแหวกเข้ามาในพื้นที่อันตรายอืม
แต่มีให้ทีเดียว
ลูกนั้นก็หายไปเลย เพราะจังหวะสังเกตการแปรบอลมันมันผิดจังหวะกันไปหมดมันค่อมจังหวะ
มันไม่
อืม
และตัวน้อยมันบอลเลยไม่ถึงนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าดูเป็นแผงๆแล้วกันนะภาพรวมเลยแล้วกันดูประตูกับแนวรับรวมกันพี่เต้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
มันผิดพลาดเยอะช่องมันเยอะแล้วก็อย่างเช่นอ่ะไอ้ลูก cut back ที่โดนมาผมจำไม่ได้แล้วประตูที่เท่าไหร่ไอ้ที่เขา
ครับ อ่า
cut มาแล้วยิงโล่งๆจริงๆอ่ะ
ลูกที่สองลูกที่สองสองศูนย์อ่า
จริงๆกองหน้าเราเออกองหลังเราเนี่ยยืนอยู่เร็วกว่ากองหน้าเขานะแต่สุดท้ายแล้วไอ้จังหวะ
คืออืม
cut back กลับมากลับกลายเป็นว่าเขาแซงเรา
เขาวิ่งแซงมาผมเห็นแล้ว
จริงๆเราเหมือนเรามองแต่บอลน่ะใช่ไหม
คือตรงนี้ก็ต้องไปคุยกันว่าการสื่อสารอาจจะเป็นระหว่างแผงหลังกับประตูมันต้องคุยกันมากขึ้น
เออ
และอย่าลืมนะครับว่าของเราเงียบไปหน่อย
อืม
สมัยก่อนเล่นบอลเนี่ยมันจะมีกองหลังตะโกน ประตูตะโกน กองกลางตะโกนศูนย์หน้าโวยวายมันต้องมีเด็กที่เป็นภาวะผู้นำ
อืม
leadership มันต้องมี เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคุยกันเฮ้ยสั่งเลย
อืม
ตะโกนเลยบอกกันเลย เพราะนี้มันอาจจะทำให้เสียจังหวะ
บ้านเราติด ติดเกรงใจเนาะ
มันมันเงียบไปหน่อย นักบอลรุ่นใหม่เราเงียบไม่ไม่ค่อยแบบว่า
แต่คือบางคน
aggressive เท่าไหร่อ่า
คือถ้าเราพูดไปบางทีเรื่องของ culture ด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่สมัยก่อนเนี่ยจริงๆมันน่าจะพูดได้นะเมื่อก่อนนี่มันด่าเลย
อืม ก็ผมก็พูดตลอด
เออจริงๆแล้วห้ามโกรธด้วยห้ามโกรธด้วย
เล่นเก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะถ้าเล่นทีมเดียวกันตัวจริงลงสนามหรือสนามเมื่อไหร่มันสามารถสั่งกันได้อย่ามาโกรธอย่ามาเกลียดกันเพราะมันทำหน้าที่ไง
มันคืองาน
จะบอกซ้ายบอกขวาบอกเฮ้ยบอกช่วยกันตะโกนเลยผมเต็มที่อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องช่วยปลูกฝังเด็กให้เรามีภาวะผู้นำในสนามอืม
เออ อืมนะฮะก็คือเขาเรียกว่า lack of leadership
ใช่ครับ
คือขาดภาวะความเป็นผู้นำด่าได้ในสนามและห้ามโกรธด้วยต้องทำความเข้าใจว่ามืออาชีพบอกว่าเฮ้ยมึงไม่ไล่วะ
อาจจะต้องช่วยกันหน่อยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นตบมืออ่ะใช่ กระตุ้นมากระตุ้นกระตุ้นอ่ะเหมือนโจนาธานเข็มดีแกชอบกระตุ้นเห็นไหมเป็นเด็กขึ้นมาแกกระตุ้นหมดอ่า
เออ อ่ะ แต่บางคนจะไม่เข้าใจคิดว่าเป็นก้าวร้าว
อืม อ่ามันก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นมันเส้นบางๆแต่มันไม่ใช่ไงอืม
อ่านะครับอ่ะตอนนี้ซ้ายขวาดูแล้วเป็นไง
อาจจะจังหวะ มันอาจจะจังหวะอันตรายไปหน่อยเล่นกว้างไปหน่อยอาจจะต้องแคบลงหน่อยคือแคบคือมาชิดกับเซนเตอร์หน่อยใช่เพราะว่าพอกว้างปุ๊บ
อืม อืม compact
เห็นไหมเขาโจมตีเลยเห็นที่ว่างเขาโจมตีเขาเลี้ยงหรือเขาแทงช่องเลยเพราะนั้นต้องบีบมาหน่อยอืม
อืม อืม อืมอ่ะแล้วก็ปัญหาใหญ่สุดคือกลางเนี่ยเราไม่มีบทบาทเลยกลางเรา
ผมมองนะกองกลางเนี่ย มันมันมีช่องว่างเยอะไป
อืม
คือพอช่องว่างเยอะเขาส่งบอลได้เลยหรือภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าพื้นที่ pocket ของเราที่โดนเขาโจมตีอย่างเงี้ยบางทีมันต้องกองกลางต้องบีบมาให้เล็กลงหน่อยเพื่อไม่เกิดช่องว่างตรงกลางเขาจะเจาะเราไม่ได้เพราะเขาออกริมเส้นมันจะอันตรายน้อยกว่าอืม
อืม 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 แต่นี่กลางเขาเล่นสบายมากเลย
ค่อนข้างเห็นเยอะว่าเขาทะลุมาเลยเหมือนกับลูกแรกที่โดนยิงอ่ะ
ก็พาร์ท
หลุดเลยตึงมีกองกลางคนเดียวที่เหลือทะลุมาส่งทะลุทะลุไปถึงด้านด้านขวาของเราเลยแล้วเขายิงเลยอันนี้เห็นได้ชัดครับอืม
เออ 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 ครับส่วนข้างหน้าเนี่ยจะมีแค่ฟานณัฐกิจคนเดียวที่ปื๊ดปาร์ตขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทเลยจนโดนเปลี่ยนตั้งแต่ยี่สิบนาทีคือ
อืม คือผมผมก็สังเกตนะตอนแรกเราพยายามจะเลือกไปทางซ้ายอย่างเดียวเลยแล้วก็มองเอ๊ะพอไปซ้ายทางขวาจะเล่นยังไงรูปแบบไหนผ่านไปสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ยังไปซ้ายซ้ายขวาไปน้อยค่อนข้างน้อย
เออ อืม อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ทำให้ผมเห็นว่าเออ มันค่อยมาทำงานตอนหลังช่วงก่อนหมดเวลา สิบถึงสิบห้านาทีทางขวาค่อยเริ่มมาเพราะเนี้ย
อืม อืม
เขาอาจจะพยายามปรับอยู่นะผมมองแต่ตอนแรกจะทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายของเราเพราะว่าอาจจะมองว่าแบ็คขวาเขามีพื้นที่เพราะแบ็คขวาเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรูเยอะหลายรอบเหมือนกันแต่แค่เรายังทำไม่ได้อืม
อืมอืม อืม เอาจริงถ้าไม่เหลือสิบคนนี่เผลอๆเราสู้ได้ดีกว่านี้ดีกว่านี้ดีกว่านี้
ยังมีโอกาส คือ มันโดนเร็วไปถ้ามองจริงมันหายไปเหลือสิบคนมันตั้งแต่ต้นเกมครึ่งหลังอ่ะ
อืม สองนาทีมั้งนาทีที่สองนะ
เออ พอโดนปุ๊บเนี่ยมิติมันจบเลยอ่ะ
อืม
มันมันมันยากแล้วพอเหลือคนน้อยกว่าบอลตามแล้วกว่าจะวิ่งไปช่วยเกมรับกว่าจะวิ่งไปช่วยเกมรุกเนี่ยมันเหนื่อยอืม
อืม อืม ครับอ่ะและข้างหน้าก็คงไม่ได้พูดอะไรมากเพราะมันไม่เจอบอลเลย
มันมิติมันหายไปเออระหว่างตรงนี้แหละครับ
เออนะครับก็เหลือแต่หั่นไงถ้ามิติหาย
เออเออขอบคุณมากครับ
คนละอย่างกันนะฮะอ่ะเนี่ยแหละครับก็คือภาพรวมของทีมชาติไทยนะครับ
<laughs> ครับ
ส่วนเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในพรีวิวก่อนเกมเจอกับซาอุ
ครับ ครับ
แต่บอกได้เลยครับว่าเกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่งตีว่าไทยเราตกรอบ
ยังมีโอกาสอยู่อ่า
ใช่เพราะถ้าจะพูดอย่างนั้นได้คือขอหลังแมตช์สอง
อ่ะเดี๋ยวมารู้กันว่าจะไปต่อหรือจะได้หยุดตรงนั้นอ่า
ถูก ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวแต่ที่สำคัญนะฮะคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับช้างส่งแชมป์แปลงกิจปีสามทุกคนมีโอกาส
ครับ ครับ ไปด้วย
โอเคนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ